สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับที่สนใจรถครอบครัวกันนะครับผมวันนี้ผมมีรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับจะพามาชมกันนะครับ เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ 2.4V คันนี้เป็นโฉมปี 2018 นะครับจดในปี 19 นะครับ คันนี้นะครับกับเลขไมล์ 170,000 โลนะครับราคา ค่าตัวนะครับอยู่ที่ 979,000 บาทนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ด้วยนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีกัดสีหรือว่าทำสีมานะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับผมจะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับเป็นกระจังหน้า3ชั้นนะครับของโฉมนี้นะครับ สำหรับตัวไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟ multi-reflector ขออภัยด้วยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟตัว Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับ โคมไฟนะครับยังคงเป็นโคมเดิมนะครับโคมใสๆสวยๆนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม ด้านหน้าผิวพรรณตัวรถนะครับเหลี่ยมสันต่างๆนะครับของฝากระโปรงหน้านะครับ ยังเป็นสีเดิมนะครับผม มาดูในส่วนของตัวล้อนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะแดดนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับจะได้เป็นซุ้มล้อสีดำนะครับผมมาพร้อมกับตัวล้อจะได้เป็นแม็กนะครับขนาด18นะครับผม มาพร้อมกับตัวยางนะครับผมเดี๋ยวเช็คยางให้นะครับยางเป็นของ Bridgestone นะครับ ดูปียางปียางนะครับได้เป็นปี 2022 ด้วยนะครับ สภาพดอกยางก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้ลึกๆเหลือๆนี่ ลึกๆเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวซุ้มล้อนะครับ พวกรอยซีลซิลิโคนนะครับผมของภายใน ตัวซุ้มล้อนะครับยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับให้ดูเลยนะครับมือจับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับกุญแจแบบ keyless นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สามารถ ปลดล็อกนะครับตัวรถนะครับผมที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับกระจกนะครับก็เป็นกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับทั้งคันเลยนะครับมีการ ติดฟิล์มแล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลย สภาพก็พร้อมใช้งานสมบูรณ์เลยนะครับผม มาดูภายในกันนะครับผมเดี๋ยวปลดล็อกรถตรงนี้นะครับ เข้าไปดูภายในกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผม สภาพเบาะนะครับต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับต่างๆภายในนะครับปุ่มพุชสตาร์ทมีมาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับนี่ให้ดู สามารถปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เอาไว้ปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดู เรือนไมล์กันนะครับสวยงามขนาดไหน นี่นะครับผมตัวเรือนไมล์ ขออนุญาตปิดเข้ามาก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวหาดูนิดนึงนะครับ กระจกนะครับผมก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ4บานออโต้นะครับผม ออโต้ทั้ง4บานเลย ขออนุญาตระยะนิดนึงนะครับเสียงลมมันค่อนข้างแรง นี่ครับเรือนไมล์นะครับผมมีเกียร์แบบ paddle shift มาให้เรียบร้อยนี่ครับผม หน้าจอนะครับผมแบบ touch screen นะครับผมนี่ขอให้ไม่ใช่ touch screen นะครับก็คือสามารถกด ปรับตรงนี้ได้นะครับผม touch screen นะครับผม ตรงนี้ มีกล้องมองหลังนะครับมาให้นะครับนี่นะครับพร้อมเส้นสายการกะระยะนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านะครับตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์แบบปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแล้วก็แบบออโต้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับผมก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับผม เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีการตกแต่งลายไม้นะครับก็ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ มีในส่วนของ Eco Power Mode นะครับผมนะโหมด จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับนี่ภายในค่อนข้างหรูหรานะครับมีการบุนุ่มนะครับด้วยตัวสีน้ำตาลต่างๆที่แผงนะครับผมนี่ คันนี้มีการติดกล้องมาให้นะครับเจ้าของเดิมติดกล้องก็คือไม่ต้องไปติดกล้องเพิ่มนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับเป็นแบบ LED ด้วยนะครับนี่ สวยงามนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับผม คันนี้ค่อนข้างจะหรูหรานะครับนะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นรถครอบครัวนะครับที่ขายดี เป็นอันดับหนึ่งนะครับของบ้านเราเลยนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับ นะโฉมนี้ลูกค้าก็ นะซื้อมือสองกันเยอะนะผม เพราะว่าของเราก็มีการรับมาขายไปตลอดนะครับมีการซื้อรถเข้ามาใหม่ตลอดนี่ดูโครงสร้างรถนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับพวกสติกเกอร์ต่างๆของตัวรถนะครับหัวน็อต ที่ประตูนะครับไม่มีรอยโดนขันโดนแกะไปนะครับ มาชมในส่วนของเบาะนะครับคันนี้ก็ เบาะนะครับผมสามารถพับได้นะครับสภาพเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นะคันนี้น่าจะมีลูกค้ามาทดลองดูนั่งดูนะครับ ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับผมเบาะก็ พับได้นะครับผมนี่พับแบบนี้ได้ นะครับก็สามารถ ดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับผมเป็นที่พักแขนนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้มีที่วางแก้วนะครับ ตัวแอร์นะครับแอร์ก็อยู่ด้านบนนะครับก็ปรับอุณหภูมิ ปรับแรงลมนะครับไม่ได้อุณหภูมินะครับปรับแรงลมต่างๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็มีแบบออโต้นะครับผม นี่ครับภายในนะครับ เบาะของผู้โดยสารแถว3นะครับสภาพใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับเนี่ยครับ ถ่ายดูกันทุกจุดเลยนี่สภาพเบาะนะครับ นะอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ก็เหมาะสมที่จะเป็นรถครอบครัวนะครับผมนะ ตะเข็บรถนะครับตะเข็บโครงสร้างต่างโครงสร้างรถโครงสร้างเดิมๆนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็มีตัวสปอยเลอร์หลังนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกนะครับเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับผมนี่ครับสภาพไฟเบรก สวยงามเลยนะครับเวลาอยู่กลางคืนนะครับ นี่นะครับไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ นี่สภาพสวยงามนะครับ กล้องมองหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับจากทางโรงงานเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับผม นี่ ซ้ายแล้วก็ขวานี่ครับผม2จุดนะครับ ด้านหลังก็กระจกไล่ฝ้าพร้อมที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่นะครับ นี่เปิดฝาท้ายไฟฟ้า ตรงนี้เบาะก็จะเป็นแบบเบาะของแถว3ก็จะเป็นแบบแขวนนะครับผมถ้าเกิด ลูกค้านะครับเอาไป วางสัมภาระนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบเรียบนะครับข้อดีคือไม่เวลาวางของมันไม่ทับเบาะนะครับก็เบาะจะไม่เสียหายนะครับ ก็แบบแขวนแต่ว่าข้อเสียก็คือจะเสียพื้นที่นะครับผมด้านข้างไปเล็กน้อยนะครับนี่ข้อเสียของเขานะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับมาดูโครงสร้างรถนะครับ ตะเข็บรถต่างๆพวกหัวน็อตนะครับฝาท้ายเนี่ยไม่เคยขยับนี่หัวน็อต เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ ชมกันได้นะครับผมนะโครงสร้างรถเดิมๆนะครับ เนี่ยหัวน็อตด้านขวานะครับไม่มีขยับนะครับตาปั๊มตัว R ยังอยู่ครบเนี่ย นะครับผม ปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ ขออนุญาตนะครับผม ครับผม ฝาท้ายปิดไฟฟ้านะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ฝั่งซ้ายของตัวรถกันบ้างนะครับ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับอย่างที่บอกไปเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ นะครับหัวน็อตฝั่งนี้นะครับเกลี้ยงๆเลยไม่มีรอยขยับนะครับไม่มีรอยประแจต่างๆมาขัน นี่นะครับผมซอกประตูนะครับให้ดูได้เลยด้านแก้มข้างนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับหรือว่าโดนถอดหรือโดนขันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของภายในห้องเครื่องกันบ้างเลยแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับตอนนี้ยังสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ถือว่าก็ทำงานปกตินะครับเพราะว่าตามสไตล์ของพวกเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับภายในเครื่องยนต์ครับก็สะอาดนะครับมีการปรับสภาพทำสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกรอยมาร์กสีแต้มสีนะครับจากทางโรงงานนะครับก็ยังมีให้เห็นนะครับผมรถ นะครับภายในโครงสร้างเดิมๆนะครับ รอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มต่างๆไม่มีนะครับผม มาดูด้านแก้มข้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ให้ดูได้เลยนะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับตาปั๊มนะครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเกรงว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เสียงมันค่อนข้างดัง นี่ครับผมให้ดูพวกตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับ พวกสติกเกอร์ที่อยู่กับฝากระโปรงนะครับผมสติกเกอร์เดิมๆจากทางโรงงานก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยพวกรอยซีลต่างๆนะครับผม หัวน็อตนะครับ ด้านแก้มด้านในนะครับ ไม่มีขยับนะครับ หัวน็อต เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูได้เลยนะครับ รถคานด้านหน้านะครับ ตรงๆสวยๆนะครับ ไม่มีบิดไม่มีงอ นี่ครับ พวกรู หัวน็อตต่างๆนะครับ ผมนี่ครับผมคานตัว R ปั๊ม L นะครับ ปั๊ม L ยังอยู่ครบเนี่ยครับ สวยงามเลยคันนี้นะครับ สภาพถือว่ายังใหม่มากเลยนะครับผมกับคันนี้ตัว Toyota นะครับผม Fortuner คันนี้ เป็นตัว 2.4 นะครับ เป็นดีเซลขนาด 2.4 นะครับ ได้เป็นปี 2018 จด ในปี 19 นะครับผมราคา 979,000 บาทนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามา หาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 083-131-8826 นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ของเรานะครับก็มีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับ ลองทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ผมยังไงช่วย ผมจะช่วยดันปรึกษาได้ทุกเคสนะครับผมนะเดี๋ยวช่วยกันดันช่วยกันดูให้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับตัว Toyota Fortuner คันนี้นะครับ สีขาวแบบนี้นะครับผมสวยๆนะครับผม ก่อนจากการฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ